วันนี้เราจะไปสนามบ้านค้อนะครับ บ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ทีมพังขว้าง ENDURO นะครับ อันนี้เสี่ยรันนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจครับ เดี๋ยวตามไปทีหลัง เสี่ยรันนะครับ อันนี้หนึ่งคันครับ รถเสี่ยนิดกับเสี่ยเก๋ คันนี้รถนายหัวเนนะครับ ไปสองคันเหมือนเดิม นี่สองคันเหมือนเดิม รถเสี่ยเน แต่อีกคันหนึ่งไม่รู้ไปไหน โอ้ อยู่นี่เอง เบอร์ 28 ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสดๆ เลยวันนี้ รถนายหัวเน ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ นายหัวเน โอ้ ลองแล้ว โอ้ย ยกล้อเลย โอ้ย โอ้ย ตัวขี่มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
มีกำลังใจมาส่งนะครับวันนี้
เพื่อนนัด 7 โมงนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ เกิน 8 โมง
เออ มีหวานใจมาครับ กำลังใจเพียบ อันนี้รถของเสี่ยเบียร์นะครับ เสี่ยเบียร์กับเสี่ยกกนะครับ คันนี้ทีมพังขว้าง วันนี้เสี่ยกกพร้อม เสี่ยเบียร์ก็พร้อม โอ้ สวัสดีครับแม่ จ้ะ โอ้ นี่
ไปนั่นสิโตอยู่กัน
กำลังใจดีมากครับวันนี้
มื้อนั้นแหละกำลังใจได้ ได้ ครับ ด้วยเลยเนาะ
ครับ ได้การ ได้การ
ไปนั่งอยู่ดอกยายก็ได้ ไปได้
คันนี้รถแชมป์ยางเดิมนะครับ สนามบ้านบอลนะครับ นักแข่งเราคือม่อนนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพื่อจะไปสนามบ้านค้อ วันนี้จะไปล่าแชมป์ วันนี้มีเงินรางวัลด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะมีการจริงจังนิดหน่อยนะครับ งานบ้านบอลเป็นงานการกุศล ทีมงานก็เร่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ รถแชมป์ช่างจิ๋วทีมพังขว้าง ขับโดยช่างม่อน
เฮ้ย กล้องเลย
ยังบ่ได้ความไปเอาเบาะเลยได้นี่นะ อาจารย์ดำ
โอ้ ทีมงานพร้อมกันแล้วนะครับ กำลังใจเพียบ นักแข่ง <laughs> นักแข่งมีไม่กี่คนครับ แต่กำลังใจนี่เพียบ อันนี้นักแข่งเขาคุยกัน เสี่ยเบียร์กับเสี่ยอุ้มนะครับ
พร้อมครับ
พร้อม ดับเกียร์
พร้อมครับ
เจ้า เจ้า วันนี้นะครับเราจะไป สนามบ้านค้อแบบ
เฮ้ย มันสีเหลืองนะ
สามคนนะครับดาบเก๋ครับคนขับแล้วก็ เสียสมหวังนะครับด้านหลัง วันนี้เราไปเจอกันที่สนามบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม แล้วก็จะมีอีกประมาณ
จะเทิร์นบ่หรือจะเทิร์นเนาะ
เขาขยายถนน ก็ดีแล้วล่ะมันเจริญขึ้น
ว่า นาทีว่ามองนี้นี่เขาเอาต้นไม้ออก
อืมจะเทิร์น
เอาต้นไม้ออก
โอ้จะทำยูเทิร์นตรงนี้ป่ะ
ตรงนั้นน่ะพิษตายตรงนั้น
โอ
หรือกับ้บ่ฮู้คือกัน ต้องหาเบิ่งตอนแล้วนี่
มันก็จะน่าจะทำเนาะก็มันก็ รถก็เยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้ถนนสกลอุดร รถติดตลอดเลย
เพื่อนเอาพิษ
โอ้เดี๋ยวเรามาเติมพลังงานนะครับโอ้เนี่ยเติมเองเลยครับผม วันนี้สนามบ้านค้อนะครับ เสียเก๋เติมน้ำมันเองครับผมแต่เราก็มีเจ้าหน้าที่เขาดูแลความปลอดภัยให้อยู่นะครับ
โอ้
โอ้โหไม่ธรรมดาครับวันนี้ เต็มที่
80โอ้ล้นเลย
ให้อาศัยขนุนเลย เพื่อใส่ขนุนเลย
เดี๋ยว
โอ้ยเล็กปั๊มเก่าวะเนี่ย ฮะ เรามี2คันนะครับ CRF 2 คันครับ
เติมเองครับเติมเอง
เติมเอง โอ้เราก็มาถึงสนามแข่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ รถเยอะเหมือนกันวันนี้ โอ้รถติดเลย
มันคืนมันบ่
วันนี้เรามาถึงสนามบ้านบอลแล้วนะครับ แต่รถก็ติดเยอะเหมือนกัน
เปิดวันที่นะครับสนามแรกเปิดวันที่10 เมษายนแน่นอนนะครับเป็นสนามบอลเป็นสนามแรก
เฮ้ยไม่ใช่แก้ไขสนามบ้านค้อนะครับ
อันนี้เก็บในรุ่นเก็บคะแนนแต่รุ่น
เรามาถึงสนามบ้านค้อแล้ว
ต่างๆที่จัดในแต่ละสนามจัดอันนั้นต่างหากทางฮอนด้านะครับ KC ขอบคุณใจบิดาจากกลุ่มในเมืองอุดร ขอบคุณพี่ ยอนะครับทีมงานหนองคาย พาชุดใหญ่มา ขอบคุณเอกบึงการนะครับทีมงานบึงการป้ายสวยดีไซน์ ขอบคุณที่สารคามนะครับที่แทนคุณลาดหม้อและทีมงาน ขอบคุณที่
Enduro รุ่นไม่นานนะครับรอบแรกวันนี้ 2 3 4 5 6 7 8 9 11 16 คันนะครับ ทีมพังๆส่งประกวด3 คัน เสี่ยอุ้ม เสี่ยเบียร์ เสี่ยโหนงนะครับ ออกมาแล้วครับผม ออกมาแล้วครับอุ้มที่3ครับผม โอ้อุ้มมาแล้วตามด้วยเบียร์ ตามด้วยโหนงครับผมมาทั้ง3 คนเลย โอ้ เดี๋ยวเย็นๆครับวันนี้สนามอาจจะยากหน่อย สนามแข็งนิดนึง เบอร์04โอ้ โชว์ยกขาอีก <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาว่ะ <laughs> ไม่ธรรมดาว่ะ <laughs> โอ้อุ้มอย่างที่3แล้วครับโอ้คือเนินฟินิชแรกครับผมอุ้มแซงไหมโอ้โห เกือบครับผมน่าจะแซงโค้งนี้ละ อุ้มใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้อุ้มปาด คาดว่าจะปาดใน อ๋อน้องโอมโซ่เต็มที่ที่3มาแล้ว น้องที่4ตามด้วยเบียร์ ประคองอย่าให้ล้มนะครับ โอ้โหโอมตามมาติดๆ โอ้หักเหลี่ยมใน โอ้เบียดกันเองครับสองพี่น้อง โอมใจเย็นๆดูแล้วแซงแน่นอนแต่ใจเย็นๆ โอมใจเย็นๆโอมใจเย็นๆโอ้ปาดในครับผม โอ้เขาปาดในแล้ว โอมขึ้นที่2แล้วนะครับ โอมมาที่2ก็ห่างนิดนึง ประคองอ้าวเบียร์เสียเบียร์เป็นอะไรครับเสียเบียร์ล้มแล้ว
ครับเจ้าของ
เสียเบียร์เป็นอะไร ไปไหวไปไหวครับผม น้องอมสิเบียร์ได้เตโอมาแล้วที่สอง มาแล้วครับผม โอ้ใจเย็นๆสะบัดแล้วใจเย็นๆ เสียเบียร์มาแล้วสู้ต่อไปเสียเบียร์ อุ้มมาแล้วครับผมอุ้มที่สองหักเหลี่ยมในโอ้ โอเค ห่างอีกเยอะอีกนิดนึง โอเคน่าจะเบาๆได้แล้ว โอ้ ที่104ครับก็ห่าง ที่สอง ก็รถเริ่มสะบัด สู้ต่อไปครับน้องอุ้ม อีกกี่รอบอีกกี่รอบ อีกกี่รอบอีกกี่รอบ อย่าล้มอย่าล้ม โอ้ อ้วนไล่ขนาดไอ้อ้วน อุ้มเสียอ้วนนะครับ เราลองก่อนที่สองได้ รุ่นน้องอุ้มนะครับ โอ้หักเหลี่ยมโอเค อีกกี่รอบอีกกี่รอบ เอาเข้าแล้วใช่ไหมโอ้ ที่สองครับผม น้องอุ้มเข้าที่สองแล้วครับโอ้สุดยอดครับเฮ้ยมารับรถหน่อยรับรถหน่อย โอ้สุดยอดครับผม
ไอ้แค่นะครับตัวนี้ของ
เอาในเข้าที่สอง อีกข้อหนึ่ง
เข้าแบงค์สไลด์
แข่งลาประเทศไทยนะครับวันนี้
ทหารนะครับคะแนนสนามที่หนึ่งนะครับจะเห็น
ล้อหน้าไม่โดนลูกระนาดเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยล้อหน้าไม่โดนเลยนะครับ
ให้ดูนะครับอย่าทำตาม
ทำครับจะทำเป็นทำครับ อันนี้ก็ใช่ได้นี่
แต่มันยุ่งวุ่นวายอะไรกับแท็กซี่
อันนี้ก็แม้นได้นี่
ดูนะครับดูผมไปดู การเดินรอบดูการเข้าแบงค์
เขาเตะเกียร์ท่าเลยกลางอากาศดูระดับประเทศเขา
นะครับ
โอ้โห ขับเนินเนี่ยเลย
ถ้าเบิ่งเนินท็อปถ้าเบิ่งเนินท็อป
โอ้โห
ถ้าบ่เสียจังว่าก่อนเด้อ
บอกถึง
โอ้เสียจังหวะตลอดเลย
ปี21นะครับว่าจะทำทีมเพื่อจะให้คนเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายให้ได้ เลย
ต่อไปเป็นรุ่นรถตลาดยางเดิมนะครับทีมพังฟางส่งไป1คันนะครับ101ครับขับโดยน้องมอสครับผม อีก5วิครับปล่อยตัว ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว ออกไปแล้วครับ โอ้ล้มไปแล้ว1คันครับผม โอ้หลายคันเลย4คันติดกันครับ4คันติดกัน โอ้อุบัติเหตุอุบัติเหตุ มาตามเก็บทีหลังนะครับมาไล่เก็บทีหลังเอาครับผม โอ้โหมาไล่เก็บทีหลังเอาครับ ไล่ขึ้นไปแล้วแต่รับขึ้นไปแล้ว 1 2 2 3 4 5 6โอ้ที่7แล้ว โอ้ไล่ขึ้นมาแล้ว สู้ต่อไปครับโอ้ โอ้ ปัดหน้าไปเลยโอ้สุดยอด แสงแล้วครับโอ้โหล้มแล้ว1คันครับผม โอ้ปัดหน้าวงในแล้ว โอ้มาที่3จนได้ มันอยู่ไหนแล้วมัน โอ้ล้มอีก1คันครับผมโอ้ระวังครับผม เข้าไปแล้วคันที่2มันจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
นะครับโอ้โหรถคันท้าย
เข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม รุ่นต่อไปรุ่นกิติมาศักดิ์นะครับ ออกตัวไปแล้ว วงแรกครับโอ้โหเบอร์23นำ โอ้เบอร์639โอ้ย246แซงปาหน้าครับวงใน โอ้ได้โอ้โหตัวเน้นไล่กันสุดยอด เนินแรกโอ้โห สวย ออกขึ้นเนินที่เน็ตแรกนะครับ โอ้โหโดดโอ้โหสวยครับโอ้ยคันนี้โอ้ย แต่ละคัน
เอาโอเค3คนไม่มีปัญหาได้หมดทุกคนเอาไปเลยนะครับที่หนึ่งได้แล้วเอาซะก่อน เอาซะก่อนหนึ่งช่อก่อนนะครับ เอาที่เหลือนะครับที่เหลือเบอร์69เบอร์301เบอร์0เบอร์35เบอร์304และเบอร์755นะครับเอาเบอร์เอาได้หมดให้หมดเลย เอายังไม่หมดพี่น้อยยังไม่หมดยังอยู่อีกเดียวเอาได้ทุกที่เอาเดี๋ยวก็ขึ้นต่ออยู่ต่อ
แสดงว่าผมเข้าที่หก
เอามา ที่6มา
ตามหลังพี่โน้ตเขา ไม่เป็นไร
69 ขึ้นไป
เอาเลย
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอาท่านสนใจท่านเก็บเลยอยู่กับผมเนี่ยเอาไป
รถพี่เนนเบอร์อะไรนะ
เอาให้
9
เอาละครับทุกท่านที่เหลืออีกนะครับขึ้นรับเลยเบอร์ 69
69 69 ขึ้นเลยขึ้นเลย
69มันได้เท่ากันขึ้นเลยครับขึ้นเลยที่แข่งทั้งหมดขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
รับเลยรับเลยพี่น้อยมอบเลยเอาให้เขาเลยรับจากพี่น้อยเลยพี่น้อยแจกเลยแจกเลย แจกเลยครับแจกเลยรับแจกเลย เอา อันนั้นแหละได้เท่ากันหมดครับได้ทั้งหมดหมดเลยทั้งหมดเอาพี่น้อยแจกหมดเลย พี่น้อยแจกหมดเลย เอารับแจกหมดทุกคนแจกหมดทุกคน ขึ้นเลยครับรับเลย แจกหมดทุกคนที่ขึ้นแข่งแจกเลย รับเลยครับ อ่ะ10แล้ว11 12โอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะ มาพี่โจเอาไปทางโน้นอีกอ่ะพอดีครับ เอาถ้วยมาได้
จ้าจ้าเอาเห็นไหมเห็นไหมกล้องกล้องหนึ่งสองสามโอเค โอเค
ขอบคุณพี่น้อยนะลุงนะถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมถ่ายรูปถ่ายรวมรวมรวม
อาจจะช้านิดนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย นะครับ
มาเลี้ยงฉลองกันนะครับ วันนี้ เจ้า CRF นะครับเข้าที่สองรุ่นเมียนาย นะครับ เราเพื่อนๆทีมงานทางควาง ENDURO
ไม่เว้ยเป็นร่างเฮ็ดแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อ เอ๊ะ แล้วก็แน่นอนเนี่ยลูกมาแต่ไส ลูกนี่
บ่ได้สนเมื่อสัน
ไว้ใจบ่ได้
เสียเบียร์
ไปลอยเฮ็ดแต่ไส
บ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ อยากผู้ใหญ่
มืดๆหน่อย
งาน ไอ้มีรางวัล
อันนี้แชมป์ที่หนึ่งนะครับ
นี่ไม่เอา
วันนี้เราก็จะมาทำ น่าจะเป็นเมนูเนื้อนะครับ เนื้อกับหมู ย่าง
ที่จริงอะโต๊ะเนี่ยมาให้หนังเลย
อายุห่างเขากับโคงเลย
แข่งรุ่นได้ครับเนี่ย ทั้งยางทั้งบ่ทั้ง